เจ๊
อะไร
เจ๊
อะไรเล่า
ขอตังค์ไปเสริมดวงหน่อยช่วงนี้ดวงตก
ไม่
ไม่ให้ได้ไงไปขอ
โอ๊ยไปไหน
ขอตังค์หน่อย
เอาเท่าไหร่
เร็ว เอาเนี่ยเอาตังค์เร็ว
โอ๊ยเอาไปทำอะไร
ผมไปทำบุญเสริมดวง
ไม่ให้ดังนั้นอะ
ช่วงนี้ดวงผมตกเลยผมจะไปทำบุญเสริมดวงจริง
เอาไปทำบุญได้ไหม
เสริมดวงผมด้วย
เอาเท่าไหร่
5,000
เสริมดวงอะไรวะ5,000โอ๊ยต๊อดถ้ากูให้มึงไป5,000กูเหลือแค่นี้เลยนะ
นั่นแหละเจ๊
แล้วไปทำบุญได้ไหม
ไปทำบุญ
ทำบุญจริงนะถ้าไม่จริงนะกูจะให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้มาฟ้องกูเงินเดือนมึงโดนหักแน่
เห็นผลไม้ร้านนี้ปะ น่ากินนะป้าเดี๋ยวเราจะไปเหมาร้านนี้กันป้าครับถ้าผมเหมาป้าหมดนี้เลยป้าช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยยังไงนะลูก
พอดีว่าผมเพิ่งย้ายหอมาใหม่ทีนี้ผมจะซื้อของเข้าหอแล้วผมไม่รู้ว่าจะซื้อของอะไรเข้าหอบ้างก็แบบอยากให้ป้าไปช่วยเลือกหน่อยว่าเอาอะไรเข้าหอดีอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
ได้
โอเคครับงั้นผมเหมาป้าหมดนี้เลยครับ พี่เอามะม่วงมันกี่ลูกครับ เดี๋ยวคิดรวมกับของพวกผมไปเลยครับพี่เอาอะไรครับ
สับปะรด2 ชิ้นแตงโม2 ชิ้น
ดีผมเหมาเดี๋ยวพี่เอาไปกินกันเลยครับครับครับ
น้องเขาเลี้ยง
ซื้อของเข้าห้องอะป้าควรมีอะไรบ้างนะครับพอดีผมเพิ่งเข้ามาแล้วแบบในห้องยังไม่มีอะไรเลย
เออ เออนั่นแหละลูกป้าถ้วยชามเหรอกะละมังเหรอลูกฮะไม้ถูพื้น
ได้ไม่ถูกพื้นนี่ใช่ครับถ้าต้องใช้แบบไหนครับป้าผมก็น่าจะใช้แบบนั้นแหละใช่ป่ะ
ฮะ เอาแบบไหน นี่ก็ได้
โอเคครับ ไหน โอเคครับนี่ช้อน
เอาสีชมพูบ่ลูก
อันนี้นี่ก็ได้ครับป้าเนาะครับ
หนูอยู่กี่คน
ผมอยู่คนเดียวครับแล้วที่บ้านป้าอยู่กันกี่คนครับ
ผมบอก ป้าอยู่5 คน
เอาไป5คู่ก็ได้ครับผมจะได้มี
4-5 คน ลูกสาว2กับแฟน4
ผม
คนลูก
อ๋อ4คน
เอา4 คู่เหรอลูก
เอา4 คู่เผื่อผมมีครอบครัวเหมือนป้าด้วย ผมคนนี้
<laughs> 4 ชุด
อ่า
ก็เป็น6 ใบ
ครับ
อ่านดูสิลูก
น่าจะได้อยู่มั้งครับสีนี้ก็สวยนะ
อันนี้อันใหญ่ไว้กินโค้ก
<laughs> ป้ามีลูกสาวกับลูกชายไหมครับหรือว่า
เล็กเกิน มีลูกสาวทั้งสองคนเล็กเพิ่งม.6 คนโตจบมาได้2 ปีละ
โอ้โหพอจะมี
อยู่งาน
เบอร์มีลูกเนี่ยเอา
เอาอันนี้ไหม
ได้ครับ
คนละสีนะลูกนะ
โอเคครับปกติป้าขายของได้วันละเท่าไหร่ครับป้าขายดีไหม
โอ้ ยอดไม่ดีเลยลูกแย่กว่าปีที่แล้วอีกครึ่งต่อครึ่งของปีที่แล้วนะลูกเงียบมาก
ยิ่งช่วงฝนตกนี้ยิ่งขายไม่ดีใช่ไหมครับป้า
ยิ่ง ไม่เป็นช่วงเลยลูกตั้งแต่ปีใหม่มานี่เลยเงียบขายของเงียบมากเลยลูกเอ
อือ้ฮึ
ยไหนทนหน่อยแข็งหน่อยลูกอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ได้นะก่อนนะ โอเค
ป้าเช็คของก่อนโอเคครับปกติป้าใช้แบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่อย่างนี้แหละลูก
โอเคครับ
จ้ะ
โอเค
เขามีแต่ห่อเล็กนะลูกเนาะ
ใช่ครับ
หนูนี่เอาไหมอย่างเงี้ยมันทนไหม
ไหนครับ อันหนึ่งก็ได้โอเคครับ
ครบยังครบแล้ว
รองเท้าไหมรองเท้า
รองเท้านี่รองเท้าอันนี้
เอาแบบไหน
ปกติป้าใส่ไซส์เท่าไหร่ครับ
ป้าใส่39
อุ้ยเท่าผมเลย นี่ทำไมป้าใส่รองเท้าสองสีครับมันเป็นแฟชั่นหรือว่า
ก็ใส่อย่างนี้แหละลูก
อ๋อเหรอ
มันไม่มีก็ใส่
นี่ก็สวยนะ
เวลาแดดร้อนๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละสีดำนั่นละไม่เปื้อน
นี่แหละเนาะโอเคครับป่ะ ครบแล้ว นี่ครับ ครับ พร้อมแล้ว
ป้าช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
นะคะลูก
อันนี้ผมให้ป้าเลย
อ้าว
หอผมเต็มหมดแล้ว
ข้าวหอมใหม่ยีให้จริงเหรอลูก
หอผม ของเต็มห้องเลยของผมอะ
หนูเอาไปใช้เถอะ
ไม่เป็นไรอันนี้ผมให้ป้า
ทำไมเยอะจัง
มีไม้ถูใหม่ด้วย <laughs> อาป้าเอาเก็บไว้ใช้ที่บ้าน
โอเคขอบคุณนะคะลูก
ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้
จ้ะ ขอบคุณลูกขอบคุณนะคะเจัริญเจริญรวยๆนะลูกนะจ้ะสาธุ
คร บ ครับผมครับขอบคุณครับครับ
ครับผม
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับวันนี้ไปขาย
จ้า จ้าจ้า
เราซื้อมาแล้วเราเอาไปแจกได้ไง ตังเราเหลือทั้งหมด100 200 3 4 5 6 7 7 800โอ้โห KFC ไหม
ให้ช่วยถืออะไรไหมน้องรัก
ไม่อะไรไม่ต้องขายถุง20
อย่าบอกนะต๊อบแกเอาเงินจากพี่จ๋าฟรีแล้วแกก็มาขายให้พวกฉัน20 บาทบ้า
โอ้โห เอามา20
ทั้งเนื้อทั้งตัวพี่มีร้อย
เอามาเดี๋ยวผมทอนให้ 100
อุ้ยอันนั้นมันกี่
มันพอดีแล้วไง
โอ้ยโอ้ยอ๋อ101
ขอบคุณค่ะ
สี่ร้อย
มันมี20ไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้อยากกินแอปเปิลไหมเอาเลย